ในกรณีนี้นะครับสมมุตินะครับว่าผู้ขับขี่นะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยบาดเจ็บครับบาดเจ็บ ก็คือจะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะครับตามมูลละเมิดตามจริงไม่เกิน 80,000 บาทแล้วไอ้คำว่ามูลละเมิดเนี่ยมันคืออะไร หลายๆท่านนะครับยังสับสนอยู่นะครับเรียกค่าทำขวัญ เรียกค่าหยุดงานเรียกค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องมีเอกสารยืนยันนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ คำว่ามูลละเมิดนะครับก็คืออะไรก็แล้วแต่นะครับพูดง่ายๆคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยไปทำให้เขาบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียนะครับนี่คือมูลละเมิด เราเนี่ยไปละเมิดเขา เราต้องรับผิดชอบนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 420 เนาะ เราเนี่ยจะต้องรับผิดชอบ ก็คือชดใช้ค่าเสียหายให้เขาไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายหรือว่าทางด้านทรัพย์สินนะครับอันนี้เราก็ต้องชดใช้ให้เขา ยกตัวอย่างนะครับคำว่ามูลละเมิดสิ่งที่เราฝ่ายถูกนะครับจะเรียกร้องจากฝ่ายผิดได้ก็คือ1นะครับ ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดนะครับก็คือค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดที่เราจ่ายไปเนี่ย มีใบเสร็จอะไรเนี่ยเก็บรวบรวมไว้ให้หมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลเนาะ2ครับค่าใช้จ่ายอื่นๆยกตัวอย่างครับอย่างเช่นค่ารถค่าเดินทาง จากบ้านมาโรงพยาบาลนะครับ เราเนี่ยจะต้องเสียค่ารถเท่าไหร่ ญาติเรานะครับที่มาเฝ้าไข้ในเคสกรณีที่เราเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลนะครับมีญาติมาเฝ้าไข้เรา เราเนี่ยขาหักครับแขนหักเดินไม่ได้เข้าห้องน้ำช่วยตัวเองไม่ได้ต้องมีญาติมาเฝ้าเรา ญาติที่มาเฝ้าเราเนี่ย ค่ารถค่าเดินทางเท่าไหร่เขาต้องหยุดงานไหมเราเนี่ยต้องหยุดงานไหมอันนี้อีกข้อหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับแยกกันนะค่ารถค่าเดินทางนะครับจากบ้านมาถึงโรงพยาบาลเป็นระยะทางเท่าไหร่ใช้รถอะไรมาค่าโดยสารเท่าไหร่ไปกลับ กี่วันตรงนี้นะครับเราคำนวณมาให้หมดนะครับทุกอย่างนะครับเราจดไว้นะครับจดไว้ หรือใบเสร็จที่ผมบอกตอนแรกนะครับเราจดไว้นะเราจดไว้ให้หมด3ครับค่าขาดประโยชน์จากการทำมาหาได้ สวัสดีพี่ทวัฒน์นะครับสวัสดีพี่ทวัฒน์ครับอาจเจอกันอีกแล้วนะครับพี่ทวัฒน์ <laughs> พรบมีอายุความคุ้มครองหลังเกิดเหตุนานเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวผมตอบพี่ทวัฒน์นะสักครู่ครับเดี๋ยวผมขยายความเรื่องมูลละเมิดนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไม่จบ3นะครับค่าขาดประโยชน์ครับจากการที่เราหยุดงานเนี่ยเราเนี่ยทำมาหากินได้วันละเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ1นะครับยึดตามสลิปเงินเดือนถ้าเราทำงานบริษัทนะ สวัสดีพี่ยูเซอร์นะครับทักทายครับพี่ ถ้าเราทำงานบริษัทนะครับยึดตามสลิปเงินเดือนสมมุติครับสมมุติเราเนี่ยทำงานเงินเดือน 30,000 บาท สมมุตินะครับอันนี้เคสสมมุติ เราก็อ้างอิงจากสลิปเงินเดือนนะครับหรือใบรับรองเงินเดือนเนี่ยว่าเราเนี่ยทำงานเดือนละ 30,000 บาท แพทย์นะครับระบุว่าเราเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันนะครับกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านอีกกี่วัน ย้ำนะครับ keyword นี้สำคัญมากเลยเราจะต้องเบิกเคลมตามคำสั่งแพทย์นะครับตามคำสั่งแพทย์สมมุติครับเราเนี่ยอยู่โรงพยาบาล5วัน กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านอีก10วันเป็น15วันนะครับทั้งหมด15วัน เราทำงานได้เดือนละ 30,000 บาทตกวันละ 1,000 เอา 1,000 นะครับไปคูณ15วันที่เราเนี่ยจะต้องหยุดพักรักษาตัว เคลียร์ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆครับถ้าท่านไหนนะครับที่ดูอยู่แล้วเคลียร์นะกด1มาให้ผมหน่อยครับ กด1ครับพี่ดาขอบคุณมากครับพี่ดาครับ อ่ะไปต่อครับ แต่นะครับในกรณีที่เราเนี่ย ไม่ได้ทำงานบริษัทไม่ได้เป็นพนักงานประจำเราอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ อาจจะเป็น คนขายของ ตามตลาดนัด อาจจะเป็นเกษตรกรชาวสวนชาวไร่กด1โอเคครับพี่มดแดง ไฟขอบคุณมากครับ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ทำงานบริษัทนะครับ เราเนี่ย ใช้ค่าแรงขั้นต่ำสมมตินะครับสมมติถ้าเป็นชาวไร่นะครับชาวสวนเกษตรกรเราใช้ค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นๆจะรู้ได้ไงค่าแรงขั้นต่ำจังหวัดนั้นๆราคาเท่าไหร่เข้าไปใน Google ครับ search ดูค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัด ชลบุรีเท่าไหร่จังหวัดบุรีรัมย์เท่าไหร่เรา search เข้าไปดูเขาจะมีบอกเราเอาเอกสารตัวนั้นนะครับเป็นตัวอ้างอิง หรือนะครับถ้าใครเป็นฟรีแลนซ์นะครับเป็นฟรีแลนซ์มีสัญญาจ้างเราเอาสัญญาจ้างตัวนั้นนะครับมาเป็นเอกสารอ้างอิง ตรงนี้นะครับเนี่ยเราเนี่ยต้องใช้เอกสารอ้างอิงนะ ถ้าเราไม่มีเอกสารอ้างอิงเขาไม่จ่ายเรานะครับตรงนี้นะครับ4ครับค่ารักษาพยาบาลในอนาคต สมมุติว่าเราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับแขนหักครับขาหัก ต้องใส่เหล็กนะครับต้องใส่เฝือกดาม ในอนาคตเนี่ยเราจะต้องให้แพทย์ผ่าตัดเอาเหล็กออกนึกออกไหมครับ จะต้องมาหาหมออีกกี่ครั้งนะครับแพทย์นัดอีกกี่ครั้ง เอาเหล็กออกเอาเหล็กดามออกเอาเฝือกออกเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับเราจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาประเมินออกมาประเมินค่าใช้จ่ายออกมา ว่าในอนาคตเนี่ยเราเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายอีกเท่าไหร่ ตรงนี้นะครับ เคลียร์ไหมครับหลายๆท่านนะครับ ข้อ5ครับค่าทนทุกข์ทรมาน หรือค่าทุกขเวทนานะครับ ค่าทนทุกข์ทรมานก็คือในกรณีที่เราเนี่ยรักษาตัวเนี่ยบาดเจ็บในครั้งนี้เนี่ย แพทย์พยาบาลเนี่ยได้ทำอะไรกับเราบ้างนะครับ ล้างแผลเย็บแผลใส่เหล็กดามเหล็กใส่เฝือก ทุกครั้งเนี่ยเข้าห้องน้ำไม่ได้เจ็บปวดทนทุกข์ทรมานขนาดไหนให้เราเขียนบรรยายออกมาโดยอ้างอิงจากประวัติการรักษา ย้ำนะครับค่าทนทุกข์ทรมานเราต้องอ้างอิงจากประวัติการรักษานะ ถ้ามีรูปถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอนะครับถ่ายไว้ให้หมดเลย เพื่อจะเอาไปแนบเป็นเอกสารในการอ้างอิงครั้งนี้ ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะพี่ดานะครับเบอร์โทรผมอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับจิ้มไปที่รูปผมนะครับ จะติดต่อผมได้ช่องทางการติดต่อผมนะครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะเจอผมทางช่องทางไหนจิ้มเข้าไปที่รูปที่โปรไฟล์ผมนะครับจะมีช่องทางการติดต่อแต่อย่าเพิ่งโทรมาตอนนี้นะครับเป็นพรุ่งนี้ค่อยโทรมานะครับพี่วันนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะ โอเค ค่าทนทุกข์ทรมานจากการบาดเจ็บในครั้งนี้นะครับหรือว่าค่าทุกขเวทนาเนี่ย เราจะใช้ประวัติการรักษานะครับอย่างที่ผมบอกเนี่ย รวบรวมทั้งหมดนะครับทุกข้อที่บอกมานะครับอ่ะทวนอีกทีนะครับทุกข้อที่บอกมานะครับค่ารักษาพยาบาลนะครับเก็บรวบรวมใบเสร็จ ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับค่ารถค่าเดินทางต่างๆนะครับของคนที่มาเฝ้าไข้เราแล้วก็ของเรา ค่าขาดประโยชน์นะครับจากการทำมาหาได้กี่วันนะครับ ลิสต์ออกมานะครับอ้างอิงโดยสลิปเงินเดือนหรือว่า ค่าแรงขั้นต่ำของจังหวัดนั้นๆ ค่ารักษาพยาบาลในอนาคตนะครับให้ทางแพทย์เนี่ยประเมินออกมาให้ทางโรงพยาบาลประเมินค่าใช้จ่ายออกมา สุดท้ายครับค่าทนทุกข์ทรมานนะครับอย่างที่บอกครับเอาประวัติการรักษานะครับขอประวัติการรักษาจากโรงพยาบาลแนบรูปถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีนะครับเก็บไว้ให้หมด ทุกข้อนะครับที่ผมบอกออกมานะครับเราเนี่ยรวบรวมทั้งหมดนะครับจะใช้เขียนเอาก็ได้นะครับเขียนใส่กระดาษ A4 ก็ได้หรือจะพิมพ์เอาก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่สะดวกเลย ทุกอย่างนะครับข้อ1เท่าไหร่ข้อ2เท่าไหร่ข้อ3 4 5เท่าไหร่รวมทั้งหมดเนี่ยเราเรียกร้องทั้งจำนวนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ย้ำอีกทีนะครับเรียกร้องทั้งจำนวนเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เคลียร์ไหมครับตรงนี้ครับ เรียกร้องทั้งจำนวนนะครับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยไม่สามารถเบิกเคลมได้ หลายๆท่านนะครับคงจะเคยเจอนะครับ บริษัทประกันไม่จ่าย เราเนี่ยเรียกร้องไปสมมุตินะครับเรียกร้องไป 70,000 50,000 บริษัทประกันให้ 20,000 ทำอะไรไม่ได้เรียกร้องอะไรไม่ได้เลยนี่คือสาเหตุนะครับนี่คือสาเหตุหลักเลยว่าทำไมเราถึงเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลไม่ได้นะครับนี่คือสาเหตุหลักเลยหลายๆท่านนะครับอย่างที่บอกครับไม่รู้ครับอันนี้ไม่ใช่ความผิดเรานะ ผมจะบอกให้ว่าไม่ใช่ความผิดของท่านนะครับที่ท่านไม่รู้ เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ ฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกไปผมย้ำทุกคลิปที่ท่านเห็นนะครับว่าทำประกันเนี่ยสำคัญที่คนดูแลนะครับไม่ใช่สำคัญว่าทำกับบริษัทอะไรนะ บริษัทจะดังแค่ไหนจะดีแค่ไหนจะเด่นแค่ไหนทุกบริษัทนะครับ มีกฎเกณฑ์เหมือนกันหมดนะครับตรงนี้นะครับ จากคู่มือตีความนะครับทุกอย่างที่ผมพูดมานะครับอยู่ในคู่มือตีความเนี่ยคู่มือตีความนะครับตามคำสั่งในทะเบียนที่ 66/2563 ตรงนี้นะครับประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่1 เมษายน 2563 แล้วนะ หลายๆท่านนะครับไม่รู้ครับเลยเสียเปรียบนะครับเสียสิทธิ์ไปโดยที่เราไม่รู้ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะไม่ใช่ความผิดของเราตรงนี้นะครับแต่ทีนี้เวลาเราทำประกันต้องหาคนที่ดูแลเราได้ เคลียร์ไหมครับเพื่อนๆพี่ๆครับ